ลาดลาดนะครับยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนอคำร้องในกรณีที่ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากว่ากระทำตัวผิดเงื่อนไขของศาลก็เป็นอีกคดีหนึ่งแต่คดีนี้ก็คนละคดี ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชต์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ได้เกิดขึ้นจริงในวันนี้ในกรณีทนายอานทนนำพาถูกจับกลุ่มตามหมายสารการที่หลายคนออกมาเรียกร้องออกมาหอตะโกนบอกว่าปล่อยอานุนปล่อยอานุนและก็พยายามที่บอกว่าการกระทําของเจ้าที่รัฐไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นเรื่องนี้มันก็เป็นกรณีที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ แน,น่นอนครับการที่ศาลจะอนุมัติออกหมายจับบุคคลใดคนหนึ่งนั้นต้องเป็นไปตามบทประยัิของกฎหมายในกรณีที่พงานบส่วนนะครับได้รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษว่ามีผู้กระทำความผิดตามกฎหมายกระทำความผิดและเป็นความผิดที่อยู่ในเขตอำนาจของผานส่วนที่มีอำนาจยื่นคำร้องต่อศาล แน่นอนครับศาลก็จะพิจารณาดูว่าพยานหลักฐานที่พามสวนนําเสนอต่อศาลน,นั้นเป็นกรณีที่ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่ากระทําความผิดในมาตราไหนและฐานความผิดใดและก็มีหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟังว่าการกระทำารังกล่าวของคนผู้ถูกกล่าวหานั้นเป็นความผิดหรือไม่ประเด็นสาคัญคือศาลจะพิจารณาดูที่พยานหลักฐานเสียก่อนนะครับว่าการที่ผู้ร้องก็คือพามสวนนําเสนอ คำร้องต่อสารกรณีจะขอออกหมายจับได้มันต้องเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา6 6นะฮะเราบริยกฎหมายนิดหนึ่งหมายจับเหตุที่ออกหมายจับได้มีดังต่อไปนี้นะฮะเหตุออกหมายจับนะครับวงเล็บหนึ่งนะครับเมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทําความผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษอย่างสูงเกิน3ปี นะครับสโมดสนะครับหรือมีหลักฐานตามสมค,ควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทําความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีหรือจะไปยุ่งเยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นถ้าบุคคลนั้นไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรือไม่สามารถหรือไม่มาตามนัดหมายเรียกหรือตามนัดดูไม่มีข้อแก้ตัว อันควรให้สันนิฐานว่าบุคคลนั้นจะหลบหนีนั่นก็หมายความว่ากรณีบุคคลหนึ่งเนี่ยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดและความผิดนั้นมีอัตราโทษอย่างสูงเกิน3าปีคือศาลนี้สามารถออกหมาจับได้เลยนั่นก็เป็นหน้าที่ของหมายสวนที่จะเสนอคําร้องต่อศาลว่านายกอไก่ขอใข่กระทำความผิดฐานนั้นฐานนี้แน่นอนครับความผิดตามประมวล กฎหมายโอนกัหมายอาญามาตรา116นั้นเป็นความผิดที่มีอัตาโทษอย่างสูงเกินกว่า3ปีพระสวรเห็นว่าการที่นายอนุนนำพาถูกกล่าวหานั้นเป็นกรณีที่เข้าข่ายตามมาตรา66วงเล็บหนึ่งอนุหนึ่งก็ร้องขอต่อศาลให้ศาลออกหมายจับวันนี้ศาลก็ออกหมายจับให้แล้วหลังออกหมายจับแล้วแน่นอนครับก็เป็นหน้าที่พระสวนที่จะ นำหมายจับนั้นไปแก้งให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องไปมนการจับกลุ่มตัวแน่นอนครับวันนี้ทนายอนทน์ก็ถูกจับกุมตัวในกรณีที่ถูกกล่าวหาว่ากระทําทความผิดตามมวลกฎหม,มายยามาตรา1 1 6หนึ่งในกรณีที่มีการปาศัยกรณีเรียนแบบในกรณีที่ปาศัยจับจ้วงหรือกรณีเรียกร้องให้มีการปาศัยและก็มีการเรียกร้องข้อเรียกร้องต่างๆ ในวันที่3สิงหา25 63หมายจับเดิมนั้นคือวันที่18กรกฎาคม6 5 6 3แต่นี้เป็นหมายจับใหม่ในความผิดเมื่อวันที่3สิงหา25 63เหตุเกิดที่สอนอชนะสงครามแน่นอนครับจับตัวได้ก็นำตัวไปที่สอนอที่เกิดเหตุการจับคุมตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นนายความที่ปฏิบาธิที่ศาลอาญาการที่สนาอานอนท์ไปยื่นคำร้องต่อศาล หรืออธิบดีสารบอกว่าขอให้เพิกถอนหมายจับนั้นมันเป็นบทประจักษ์ของกฎหมายนะครับเป็นสิทธิ์นะฮะกฎหมายให้อำนาจพันธส่วนนะครับกฎหมายบอกชัเกดเจนว่าเหตุออกหมายจับได้นั้นเหตุที่ออกหมายจับได้มีดังต่อไปนี้เห็นไหมฮะเมื่อมีหลักฐานอันควรเมืเ่อหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทําความผิดอาญาซึ่งมีอาราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน3ามปี คือตรงนี้ไม่จะเป็น้ออกหมายเรียกนะฮะไม่มีกฎหมายบอกว่าต้องออกหมายเรียกก่อนนะครับเป็นสิทธิ์ของมาลสวนที่ว่ากฎหมายให้อำนาจนะครับในการเสนอออกหมายจับมาต้องออกหมายเรียกก่อนหนึ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแม้ว่าจะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแต่ตำรวจใช้เหตุอันดับแรกก็คือกรณีความผิดอย่างสูงเกินสามปีก็เสนอออกหมายจับได้เลยเมื่อศาลพิเคราะห์อย่างหลักฐานแล้ว ก็ออกหมายจับแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นกรณีที่ฝ่ายเก่าวหาไปเก่าวหาทนายอนุนน,นำพาว่ากระทําความผิดตามปนววยามาตราหนึ่งหกซึ่งเป็นความผิดต,ต่อความมั่นคงแห่งรัฐหลายคนบอกว่าวันนี้ทนายนนจะสามารถประกันตัวได้หรือไม่สามารถยื่นคําร้องขอประกันตัวได้นะครับสามารถยื่นคําร้องขอประกันตัวได้แต่ส่วนมากพันสวนจะไม่ให้ประกันตัว บอกว่าเรื่องนี้เป็นคดีมีอราโทษสูงเกรงว่าหลบหนีดังนั้นก็จะขอนําตัวไปฝากขังไปขออหน้าศารขอฝากขังตํารวจจับก,กลุ่มตัวพนักงานผู้ต้องหาแล้วนี่มีหน้าที่จะต้องสอบสวนแล้วทำสานวนให้เสร็จภายในสี่ปชั่วโมงทําไม่ทันหรอกครับดังนั้นการทําสานวนทนําไม่ทันพระนารศนก็จะนําตัวไปขอหน้าศารขอฝากขังเพื่อผัดฟ้องวันนี้ หน้าที่ของนายน,นุนก็คือจะให้การรับสรภาพถึงปุรีเสธขัําให้การของตรนายอน,นุนก็ถือว่าเป็นกรณีให้การและก็ผูกพันในกรณีที่จะพิจาาด,ดีของศาลแน่นอนครับให้การประเสดอยู่แล้วให้าการประเส์ก็ต้องแสดงพยานฐานว่าเหตุใดถึงมีการจับกันชุมนุมและก็เป็นกรณีทําถูกต้องตามกฎหมายก็เป็นหน้าที่ที่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นไม่ได้ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย หลายคนวันนี้บอกว่าประกันตัวได้ไหมย,ยากครับยื่นได้ครับสามารถยื่นได้คนที่จะมีอำนาจอนุมัติให้มีการประกันตัวได้หรือไม่นั่นก็คือผู้มกับการนะฮะผู้มกับการสถานีตำรวจส,อน,อสวนสงสานสงค์ามน,นะครับถ้าหากไม่ให้ประกันตัวแน่นอนครับพรุ่งนี้เวลา8ปดนาฬิกาก็จะนําตัวไปฝากขังในคดีนาศาลที่อ,อกหมายจับถ้าหากศา,ออาลวิเคราะหา์ยังฐานแล้วว่า มีพฤติการที่ไม่หลบหนีและไม่ฝ่าฝืนต่อข้อกําหนดหรือเงื่อนไขที่สารวางกำหนดไว้สารก็อาจจะให้ประกันตัวก็ได้ <S <S <ม>ก็เสี่ยงนะครับเรื่องนี้ถ้าหากเป็นกรณีการ,การกทำความผิดซ้ําพรุ่งนี้ก็จะรู้ว่าทนาอนุนั้นจะได้ประกันตัวหรือไม่เป็นกรณีความผิดคนละความผิดคนละฐานความผิดไหมเป็นความผิดฐานเดียวกันแต่เป็นกรณีต่างกรรมต่างวาระนะครับ ส่วนกรณีที่ธนาโนนถูกแพวสวนสอนอสำราญลาดลาดนะครับยื่นคำร้องขอให้เพิกอถอนอคำร้องในกรณีที่ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากว่ากระทำตัวผิดเงื่อนไขของศาลก็เป็นอีกคดีหนึ่งแต่คดีนี้ก็คนละคดีนะครับการไต่สวนก็เป็นเรื่องหนึ่งในวันที่11แต่ที่นี่แน่วันนี้พี่น้องประชาชนที่รักครับก็เป็นกรณีที่หลายคนนะครับ อ,ออกมาทรียคร้องออกมาตะโกนบอกว่าปล่อยอานนท์ปล่อยอานนท์นั้นมันปล่อยไม่ได้หรอกครับเพราะกฎหมายบัญญัติว่าเมื่อควบคุมตัวผู้ต้องหาได้น่ะอำนาจในการควบคุมก็เป็นหน้าที่ของพนันธุ์ส่วนและก็อำนาจที่จะนําตัวไปฝากขังก็เป็นไปตามบัญญัติของกฎหมายถ้าหากว่าไม่สามารถสุปจำนวนให้แล้วเสร็จภายใน4ีชั่วโมงก็นําตัวไปฝากขัง พ่งนี้ต้องติดตามตัวนะครับติดตามหมายว่าสารจะมีคําสั่งรับคาร้องฝากขังหรือไม่แน่นอนครับเมื่อสารเป็นคนอนุมัติออกหมายจับเมื่อพันธุ์ส่วนไม่สามารถที่จะสอบสวนได้ก็รวบรวมหลักาฐานให้แล้วเสร็จภายในสี่แปดชั่วโมงไปยื่นคาร้องขอหน้าสารขอฝากข,ากขังตัวนายอนทนต่อสารสารต้องรับคาร้องและสารก็จะมีคําสั่งให้ออกหมายขังตัวนายอนุนไว้ในระหว่างการสอบสวน ถ้านายอนทน์นะครับประสงค์จะยื่นคําร้าราองขอปล่อยตัวชั่วคราวแน่นอนพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมหลักทรัพย์รับประกันไปและก็ต้องเจนคำร้องต่อศาลว่าเหตุที่ขอปล่อยตัวชั่วคราวนั้นเพราะอะไรและมีหลักประกันว่าจะไม่หลบหนีและก็ไปไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานศาลก็อาจจะปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการสอบสวนพรุ่งนี้ต้องไปรอรุ้นที่ศาลนะครับว่า,านายอนุนนั้นจะได้ประกันตัวหรือไม่ผมบอกพี่น้องประชาชนนะว่า กฎหมายคือกฎหมายเมื่อบรญญัตนะการกระทำแล้วก็ความผิดไว้การที่บุคคลใดคนหนึ่งไปละเมิดแล้วฝ่าฝืนแน่นอะนครับก็ต้องถูกจับกุมหลายคนที่มีหมายจับนะฮะในกรณีที่สารอาญาออกหมายจับเมื่อวันที่6สิงหาสองห้าทางที่ดีนะครับไปมอบตัวไปมอบตัวอาจจะมอบตัวต่อพันสวนสอน,อนท้องที่เกิดเหตุ หรือไปมอบตัวต่อสารก็ได้แสดงความรุทสิ์ใจครับว่าเรานี้เป็นบุคคลตามหมายจับและไม่มีพฤติการหลบหนีและประสงค์ต่อสู้คดีแน่นอนครับสารให้เผดตัวช่วข่าวแน่นอนการที่เรารู้แล้วว่าเราถูกหมายจับมีข่าวขึ้โคมแต่เรายังหลบหนีอยู่นี้ก็เป็นพฤติการที่เรา,าสารอาจจะมองว่านะครับเป็นกรณีที่มีพฤติการจงใจฝ่าฝืนต่อกฎหมาย แน่นอนครับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นเป็นหลักสิทธิทีนพื้นฐานที่กฎหมายกำหนดไว้ในการต่อสู้คดีเมื่อผู้ถูกกล่าวหาถูกกล่าวหาว่าทำความผิดตราบใดที่ศาลยังไม่ได้พักษาคดีถึงที่สุดก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เราก็ให้สิทธิ์แก่ผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกกระทําหรือผู้ถูกกล่าวหาว่าต้องหาคดีวันนี้แน่นอนครับหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยในกรณีออกมาต่อต้าน ออกมาเรียกร้องสิทธทิทางการเมืองข้อเรียกร้องที่เรียกร้องมา10บข้อนั้นเป็นกรณีที่คนไทยยอมรับไม่ได้เสียงส่วนใหญ่นะครับส่วนคนที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจลดทอนอำนาจภากษัตริย์ก็เป็นกรณีที่มีความประสงค์และเข้าใจว่าท <noite> ําได้แน่นอนครับรัฐธรรมนูญแห่งราชทัยพุทธศักราช2560นั้นได้บัญญัติหมวดที่1หมวดที่2เกี่ยวกับประเทศไทยแล้วก็ภาตริย์ไว้ การที่จะไปแก้หรือก้าวร่วงหรือจับจ้วงนั้นมันต้องมีเหตุนะครับแต่กรณีถ้าหากว่ามีเหตุมันก็เป็นกรณีที่เป็นบ่นทำลายราฐบัลลังผมพูดมาดตลอดครับว่าการที่เราเป็นคนไทยนั้นเราต้องสํานึกะไรก็อยู่ภายใต้กฎหมายวันนี้เกิดปรากฏการณ์มากมายมีนิสิตนักศึกษาไปที่กระทร,ปปว,ร,ว,าารวงศึกษาธิการไปเป่าโน้วีดและขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายมันเป็น ป็ไจัดนะครับในรอบหลายสิบปีรอบหลายปีที่มีการรัฐประหารแล้วก็มีการแข่งแย่งอานาจกันของฝ่ายการเมืองแล้วก็ประชาชนเห็นว่าองค์กรทางการเมืองไม่บริหารราชการให้เป็นไปโดยถูกต้องชอบธรรมก็ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองก็เป็นปกติแต่การเรียกร้องนั้นต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายถ้าหากเกินเลยก่ากฎหมายก็อาจเป็นเหตุทําให้ถูกจกับกลุมคุมขัง ชัดเจนเขาแจ้งครับวันนี้ทนายอนุนถูกคุมตัวอยู่ที่สอนอชั้สงครามและก็ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายาหลักๆคือมาตรา1น6หนึ่งส่วนจะได้ประกันตัวหรือไม่นั้นวันนี้พันธงเลยว่าไม่สามารถประกันตัวได้ก็จาเป็นต้องนอนในห้องขังหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้เช้าทานกาแฟทานอาหารเช้าเสร็จนะครับหลังจากที่พี่น้องประชาชนที่มีความรักใคร่กับทานายนนท์ก็จะนําอาหารไปที่ห้องขัง หลังแกกินอาหารเสร็จแล้วแน่นอนครับตำรวจก็จะนำตัวไปขอหน้าศารฝากขังที่ศารในอำนาจควบคุมและอำนาจพิจารณาคดีสารก็จะพิจารณาประการแรกว่าจะรับตัวธนาโนนไว้ตามคำร้องขอฝากขังหรือไม่ถ้าหากสารรับไว้สารก็ออกหมายขังและก็นำตัวธนาโนนไปขังไว้ที่เรือนจำแต่ระหว่างที่ธนาโนจะนำตัวถูกไปขังไว้เรือนจำก็เป็นสิทธิ ในการที่ยื่นคำร้องขอไปตัวชั่วคราวอ้างว่าตัวเองไม่ทําความผิดและมีภาระหน้าที่ต้องดําเนินการอาจจะติดว่าความให้แก้ต่างคดีให้รูกความไรก็ไม่มีพฤติการหลบหนีและประสงค์ต่อสู้คดีศาลก็จะพิจารณาพยานหลักฐานแต่ถ้าหากศาลบางข้อกําหนดนะฮะว่าไม่ให้ไปทําความผิดซ้ําอีกถ้าหากทําความผิดซ้ําก็เป็นกรณีเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐไรก็เป็นกรณีกณ่อกวนหรือคุกคาม ความสงบเรียบร้อยหรือสิ่งดีของประชาชนก็อาจจะถูกยกเลิกนั่นก็หมายความว่ายกคำร้องไม่ปล่อยตัวชั่วคราวก็เป็นเหตุทําให้ทางคุณอานทน์ต้องถูกนําตัวไปขังไว้ที่เรียนจาในระหว่างการพิจารณาคดีพี่น้องครับนั่นคือหลักกฎหมายที่มีบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งวันนี้ก็เห็นใจนะครับในฐานะเป็นวิชาชีพเดียวกันถ้าหากว่ารู้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นการกระทำเวเองนั้นเป็นกรณีฝ่าฝืนต่อกฎหมาย แต่ไม่ยับยัง้งและเชื่อมั่นในความคิดส่วนตัวของตัวเองแต่ไม่ยึดหลักประโยชนะน์สาธารณะไรกรณีเป็นการกระทบสิทธิ์ของบุคคลที่หลายคนให้ความเคารพรรนั่นคือประมุขของประเทศและก็เป็นกรณีฝ่าฝืนถูกกฎหมายก็ต้องถูกในคดีพี่น้องครับ,รบนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นจริงผมบุญทาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามริโชตออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์และมาให้ความเห็นด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชน วันนี้ต้องทําใจนะครับ FC แฟนคลับของทนายอนอนทนายอนทนต้องถูกขังไว้ที่ห้องขังของสอนอชนะสงขรามหนึ่งคืนส่วนพวกนี้ก็ต้องไปรอรุ้นกันใหม่ว่าศาลจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วยขาวหรือไม่ก็ลองติดตามดูนะครับพี่นเท่ารับคนเราหากคิดทําความดีอย่าจนความชิดไม่ว่าเราจะอยู่ในตําแหน่งอะไรพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเป็นทนายความไอการภาคษาถ้าหากเราชิดดี พูดดีทำดีการกระทำของเรานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนดีของสังคมแล้วพี่้องคับคนเราากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาวณิโชตสวัสดีครับ